ทั้งสามท่านนี้เนี่ยเป็นคนที่ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรม หรือว่าคุณสมชายแสวงการ วันนี้ทั้งสามคน ก็ออกมาชื่นชมคุณทักษิณนะคะ ว่าเอาละอย่างน้อยคุณทักษิณเนี่ยก็ กล้าในการที่จะได้รับโทษในเรื่องนี้ เหมือนที่คุณชาญชัยให้สัมภาษณ์เอาไว้ในรายการเมื่อวานนี้ค่ะ ก็ คุณชาญชัยก็ประเมินว่ากงก็คงคงประเมินแล้วล่ะ บวกลบคูณหารแล้วล่ะ ว่าติดคุกอยู่ที่นี่หนึ่งปี เอาจริงๆหลายคนบอกอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำไป กับการต้องหนีตลอดชีวิตแบบที่ไม่มีแผ่นดินอยู่อ่ะ จะเลือกแบบไหน ซึ่งสุดท้ายคุณทักษิณก็เลือกเส้นทางนี้นะคะ คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสนครนายกพรรคประชาธิปัตย์ ก็ให้สัมภาษณ์หลังจากที่วันนี้เข้าฟังคำสั่งของศาลนะคะ ก็บอกว่าวันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่ศาลได้มาอ่านในรายละเอียดของหลักฐาน โดยศาลได้อ่านการกระทำของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ว่าผิดอะไรยังไงบ้าง ซึ่งความผิดนี้มันไม่จบแน่นอนค่ะ ความผิดนี้เดี๋ยวปปช.จะได้ดำเนินการต่อไป เพราะศาลเองก็ได้ทราบว่ามีทางคปท.หรือว่าเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศนะคะ ไปร้องที่ปปช.เอาไว้ส่วนประการสุดท้าย ศาลก็บอกว่าคุณทักษิณรู้อยู่แล้วว่าไม่ได้ป่วย ก็ยังไปอยู่เบื้องหลังในการกระทำความผิดในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นการกระทำความผิดจะอ้างว่าเป็นความผิดของเจ้าหน้าที่ไม่ได้ เพราะ คุณทักษิณเองก็อยู่ในฐานะของตัวการหรือผู้สนับสนุน อันเนี้ยถ้าได้ฟังเมื่อสักครู่ที่อ่านได้ฟัง ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญ นะคะ ซึ่งประเด็นเนี้ยคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติเมื่อกี้เข้าไปอ่านใน Facebook เอ่อ เป็นนักกฎหมายเหมือนกันก็บอกว่า เผลอๆเนี่ยคุณทักษิณอาจจะไม่ได้โดนแค่หนึ่งปี อาจจะโดนมากกว่านั้น เพราะอาจจะโดนอีกหลาย เอ่อ มาตรานะคะ แต่ว่ายังไม่ได้บอกในรายละเอียดว่าอะไรจะเป็นยังไง แต่ว่าคุณนิพิฏฐ์ก็มองแล้วเนี่ยน่าจะผิดอีกหลายมาตราเหมือนกัน อย่างไรก็ตามคุณชาญชัยก็บอกว่าขอบคุณที่นายทักษิณแสดงความรับผิดชอบ เดินทางกลับมาฟังคำพิพากษา ต้องยอมรับว่านายทักษิณคิดถูกที่กลับมารับโทษ แต่ประเทศไทย เอ่อ ไม่คุ้มหรอกติดคุกปีเดียว ซึ่งก็เป็นเรื่องที่กฎหมายทำได้เท่านี้เองนะคะ อีกท่านหนึ่งก็คือคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดีนะบอกว่าวันนี้ศาลได้พูดชัดค่ะ ว่าการบังคับใช้มาตรา ห้าสิบห้า ของพระราชบัญญัติกรมราชทัณฑ์รวมกับกฎกระทรวงในการส่งตัวนักโทษรายนี้ ไม่สามารถบังคับได้ในการส่งนักโทษออกไปรักษาภายนอก ดังนั้นรับรู้ได้เลยว่าการบังคับใช้มาตรา ห้าสิบห้า ที่ทางทีมราชทัณฑ์ส่งตัวไปรักษาภายนอกนั้น ไม่เป็นไปตามข้อกฎหมาย ซึ่งประเด็นเหล่านี้ต้องมีคน รับผิดชอบแน่นอนนะคะตามคำพิพากษาที่ออกมาซึ่งชี้ชัดว่าทุกอย่างไม่เป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการ ส่วนอีกท่านหนึ่งคุณสมชายแสวงการอดีตสวนะคะก็ขอบคุณศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่คืนความยุติธรรมให้กับสังคมไทย และก็ชื่นชมคุณทักษิณด้วยที่กล้ากลับมาเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าวันนี้ครบถ้วนนะคะทุกอย่างก็เดินหน้าไปตามขั้นตอนกระบวนการและเราก็ทำให้เรารู้ว่าเอาละ เรายังคงเชื่อมั่นยึดมั่นในกระบวนการยุติธรรมของเราได้นะคะในเรื่องนี้